นี่คือแนวรั้วตะข่ายถักปมของเรานะครับ อันนี้ลุงนบวางที่สามเมตรนะครับ ระยะห่างของต้นเสานะครับสามเมตรนะครับ ใช้เสาคอนกรีตอัดแรงขนาดสี่นิ้วนะครับ ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนลวดความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ วางเสาระยะห่างสามเมตรเลยนะครับ อันนี้การ มัดลวดตะข่ายกับเสา นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ มัดไปอย่างนี้เลยนะ เสาทุกต้นนะครับ ได้เทฐานอยู่นะ ได้เทฐานอยู่นะ เทเอาไม่ไม่ใช่เทฐานก็คือ ใช้ปูนซีเมนต์เทยึดอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นช่องออก อันนี้ สองเมตรนะครับ เป็นประตูทางออกสองเมตรครับ นะครับ <coughs> ตรงตีนเสาตรงนี้จะ เทหนาแน่นหน่อยนะ เทแน่นหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาจะเป็นตัวที่ยึดกับ ฝั่งโน้นนะครับ ต้องเทแน่นหน่อย แต่ว่าเสาต้นที่สอง สาม สี่ ห้า หกเรียงไปเรื่อยๆ อันนั้นไม่ต้องเทแน่นนะครับ เทเบาๆก็พอนะครับ แค่ไม่ให้เขาทรุดไม่ให้เขาเอียงก็พอนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ท่านไหนสนใจรั้วตะข่ายถักปมนะครับ ที่มีขนาดความสูงตั้งแต่ เก้าสิบ เซนติเมตร ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตร แปดสิบ และ สอง เมตรนะครับ คลิกที่ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ลุงนพแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนความยาวมีสองระยะครับ ที่ ห้าสิบ เมตร และ สามสิบ เมตรนะครับ ขนาดช่องตา เป็นขนาดช่องตาเสมอกันนะครับ ตั้งแต่ล่างขึ้นมาเลยเสมอกันเลยนะครับ ก็คือ สิบคูณสิบ เซนติเมตรครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ